ใครที่ชอบอยู่โรงแรมมีกิจกรรมให้ทำจนไม่ต้องออกไปไหนที่นี่ตอบโจทย์มากๆ มาเลยที่ Sofitel Krabi โภคีธารีสอร์ทในตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ที่นี่เป็นโรงแรมระดับ
ใน
5 ดาวอยู่ริมทะเลสไตล์ colonial มีพื้นที่กว้างขวางมากแค่โซนล็อบบี้ก็คืออลังการสุดๆ เราพักห้อง pool suite จะเป็นห้องนอนแยกกับห้องนั่งเล่นและมีอีก 2 ห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแถมมีอ่างจากุชิให้นอนแช่ชิลๆและยังมีทางลงสระว่ายน้ำจากระเบียงส่วนตัวของห้องพักเลย เราชอบที่นี่มากๆ เพราะมีกิจกรรมให้ทำเพียบทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พร้อมเครื่องเล่นและยังมีโซน pool bar หรือใครเป็นสายกีฬาชอบออกกำลังกายที่นี่ก็มีสนามเทนนิสสนามกอล์ฟขนาดใหญ่ และยังมีฟิตเนสที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงให้ออกกำลังกายกันไปถึงเช้าเลยจ้า ช่วงเย็นๆค่ำๆก็จะมีโชว์การแสดงให้เราชม และมาฝากท้องที่ห้องอาหารนี้เลยส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์อิตาเลียน แต่ละเมนูจัดจานมาอลังแถมรสชาติดีสุดๆ แนะนำให้ลองพิซซ่ากับสปาเกตตี้เลย ตื่นเช้ามาก็มุ่งหน้ามาที่ห้องอาหารเลยจ้าจัดเต็มไม่แพ้กัน อาหารละลานตาจนเลือกไม่ถูกเราชอบ